คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงคือมังกรหยกเทศบาลเขาบางแกรก กับศิวราชวรินธิดานะครับพิกัดน้ำหนัก107 ปอนด์
ใส่กันเข้าไปครับมีแตกก็มีแจมกันเอ้าเจาะยางยางไม่ดีแล้วเรียบร้อยไหมเอ้านับเลยครับโอ้โห กรรมการชนินไม่รอช้าครับอาการไม่ดีแบบนี้ต้องนับก่อนแล้วครับบอส
โอ้ไหวไม่ไหวครับแม่ยางทำท่าไม่ดีครับจบเลยหรือเปล่าเช็คบิลเลยหรือเปล่าครับมุมน้ำเงินฟื้นไหม
จับเข้าไปจับเข้าไปเอา
ว่าต้องกันให้อยู่นะครับลูกเตะขาแบบนี้ครับ
นาทีวิกฤตครับพี่บอล
ครับโอ้นี่ครับ
โอ้
แวะปะยางก่อนแวะปะยางก่อนมาตอนนี้ โดนตีหน้าขาซ้ำมาอีก
เอา
โอ้ยวงในอย่าเพิ่งเสียบเข้าไปขาไว้กันไว้กันไว้กรรมการชนินแกะแยกออกมานี่ครับมาตอนนี้ต้องสวมหัวใจสิงแล้วคุณติ๊บมังกรหยก
โอ้โห เหมือนว่าจะไม่ปะยางไม่หยุดเกมแล้วครับมังกรหยกฝืนบทไปเลยครับดูครับยัดเข่าขึ้นไปเอาลูกยาวมาสู้ครับเอาเดี๋ยวดูเข่ากับแข้งแลกกันครับ
โอ้ยแล้วแกก็เน้นเจาะล่างด้วยนะครับศิวราชตีไปบริเวณขาอ่อนนะครับ ผ่านไม่ผ่านยกนี้โอ้
โอ้โห
30 วิสุดท้ายครับปลายยกที่2แม่ดูเดือดเร้าใจตั้งแต่เอาฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โอ้โหหมัดมา พอดี
อ้าวนี่ครับมาตอนนี้นี่ครับมาแวะปะยางแวะปะยางแล้วโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้ เอาย้ำไปย้ำไปเอา
โอ้ยคุณติ๊บดู มาวงในครับมาอย่างนี้โอเคครับโอเคอยู่ในช่วงปลายยก2แล้วครับมาเอาคืนอ้า
เอาอย่าเอาโดนคืนบ้างเอา
ว
โอ้โห หนามยอกเอาหนามโบงเอาสิเกลือจิ้มเกลือออส
ไม่แน่ไม่แน่เอามา
โอ้โห
อุ้ยไม่
โอ้ยโอ้ยเอียงโอ้ยอีกนับหนึ่งไม่ไหวแล้ว
พ้นไม่พ้นมา โอ้โห
จบเกมครับโอ้โห
วิสุดท้าย
ระฆังไม่ทันช่วยครับช่วยไม่ได้ครับเนี่ยครับ โอ้โห
ยางระเบิดครับมากำลังจะหมดเวลาพอดีคนตีระฆังนี่กำลังจะตีพอดีครับ
3 นาทีหมดพอดีแล้วครับ ใช้เวลาไป3 นาทีครับ ยกที่2
กรรมการก็ชูมือให้ศิวราชวรินธิดาครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ครับ ยก2ครับแหมตัวเองก็โดนทำท่าไม่ดีครับ โอ้นี่ภาพช้ามาเลยครับดูครับจังหวะไหนครับ โดนไปที่แผลเก่าอะครับพี่บอล
ครับโอ้แกก็มาก่อนหน้านี้แกก็ มากัดฟันฮึดบวกสู้แล้วก็มาเนี่ยครับโอ้โห
นี่เป็นช็อตนับแรกครับแล้วก็ช่วงท้ายเกมนี้ครับจะหมดยกอยู่แล้วครับตอนนี้เนี่ยเวลาเหลือที่0แล้วนะครับ
นี่ครับ
กรรมการเคาะระฆังกำลังจะเคาะแต่ว่าพอโดนลงไปแบบนั้นต้องนับครับ
ครับมาก็ถือว่าระฆังไม่ช่วยนะครับระฆังไม่ช่วยเนี่ยแหละครับ แล้วก็กรรมการชนินท่านก็พิจารณาแล้วครับมาสภาพไม่อยู่ในการต่อสู้ครับก็ต้องยุติการชกไปอ่ะ